ขายดี
30ค่ะผสมกัน ปกติขายอยู่ตรงไหนไหมคะ
ขายดีนะคะเอาอีกทีน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อฝนค่ะ
ขนมอะไรนะ
จิ๊กโก๋ขนมไข่เต่าค่ะ
กิ๊กโกขนมไข่เต่า ขายที่นี่ที่เดียวเหรอ
ค่ะแล้วก็ขายตามงาน
ตามงานในชุมแสง
ในงานตามงานวัดตามอะไร
อ๋องานวัด
ถนนคนเดิน
ถนนคนเดิน วันเสาร์
ขายน่าดูเลย
ขายยังไงนะคะ
20-30 บาทได้ค่ะ
ที่เอาสีม่วง เดี๋ยว20 บาท สีม่วงนี่คือมันม่วงใช่ป่ะ อืม
ม่วงกับมันแครอทครับ
ฮะ
เป็นมันม่วงกับมันแครอท
ผสมกันเหรอ
สีเหลืองจะเป็นมันแครอท
อ๋อสีเหลืองเป็นมันแครอท สีม่วงเป็นมันม่วงอ๋อให้พี่ก่อนก็ได้ค่ะ พี่ขายดี
ที่สีม่วงอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ ตกขายยังไงนะลูก
20-30 บาทได้
20นี่กี่ลูกคะ
9 ลูก 20
ก็ตกลูกเท่าไหร่อ่ะ2 บาทได้ไหมอ๋อเกือบ2 บาทโอเค ขึ้นแล้ว สลัดน้ำมันออก น่าทานมาก ถ้าเราทิ้งไว้แล้วพรุ่งนี้กินได้ไหม ถ้าเราซื้อทิ้งไว้แล้วพรุ่งนี้กินได้ไหม เอาเข้าตู้เย็นแล้วก็อุ่นเข้าเวฟได้ไหม เหรอ ต้อง เหรอ อ๋อเพราะว่าต้องลองดูนะ
ความเย็นมันก็จะ